โอ้เงินก็บ่มีสิหายืมไผน้อ เจอเหยื่อแล้ว นิกนิกเฮ็ดหยังอยู่น่ะ
ซักผ้าอยู่มั้ง
โอ้ถามแค่นี้ก็บ่ได้เนาะ เออนิกนิกว่าประเทศไทยนี่มีจักจังหวัด
ก็มีเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดตั่ว
บ่แม่นมันเหลือแค่เจ็ดสิบหกจังหวัด เพราะมันบ่มีตังตังตังเฮาขอยืมจักสิบบาทแหน่
อืม ตอนนี้ก็คงเหลือแค่เจ็ดสิบห้าจังหวัดแล้วล่ะ
เอามันคือเหลือแค่เจ็ดสิบห้าล่ะ
ก็เพราะว่าบ่มีเลยบ่มีเลย
หิวก็หิว ตังก็แฮงบ่มีอยู่